สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอา น้อง อีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้หลังจากเลิกการเลิกงานแล้วเนาะ สาวบัวก็พาพี่พาน้องมาย่างชมตลาดเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นบ่แม่นตลาดนัดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเป็นตลาดย้อนยุคที่ว่าเพิ่นจัดขึ้นมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะในช่วงนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีปานใดนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยจัดขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็ถือว่า อ่า เป็นภาพเก็บตกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจัดงานขึ้นตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบแปด ก็คือผ่านไปแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ อ่า เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะ สำหรับตลาดแห่งนี้เนาะพี่น้องก็ตั้งอยู่ อ่า ข้างสวนสันติภาพเนาะ หลายหลายคนที่อยู่ย่านอนุสาวรีย์ก็น่าสิคุ้นเคยหรือว่าได้เคยมาย่างเนาะพี่น้อง ของกินก็หลายหลายพี่น้อง หลายจนบ่รู้ว่าสิกินหยังเนาะ ถามว่าราคาเนาะพี่น้อง สิว่าถูกก็บ่ถูก สิว่าแพงก็บ่แพงเนาะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนาะ เป็นการมาย่างชมพี่น้อง บ่แม่นเป็นการมาย่างซื้อดอกเนาะ เดี๋ยวจั่งชมไปเรื่อยเรื่อยพี่น้องว่า มีหยังที่เราสิซื้อบ่ หรือว่าสิมีหยังถูกตาต้องใจบ่เนาะค่ะ ก็มีเทิงของกินของใช้ เสื้อผ้า ของใช้ในครัวเรือนมีครบทุกอย่างเนาะพี่น้อง นะ ก็สิมีพืชผักผลไม้ มีนั่นล่ะอย่างที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สร้างความตื่นเต้นให้ชาวกรุงเทพเราได้บ่น้อยเช่นกันเนาะพี่น้อง นี่ ของกินก็มีหลากหลายเลยเนาะ สำหรับคนใดที่มักกินหรือว่าสายกินนี่คือบ่พลาดแน่นอนเนาะพี่น้อง มีสากกะเบือยันเรือรบเนาะ นี่เราก็สิย่างเลาะไปเบิ่งเรื่อยเรื่อยพี่น้อง เลาะไปพู้นล่ะ ขากลับคืนมาเราจั่งสิมาช็อปหรือว่าเราจั่งสิมาซื้อเนาะ เพราะว่าเราสิย่างเลาะไปเบิ่งเรื่อยเรื่อยว่า อ่า ในงานนี้สิมีหยังแหน่พี่น้อง มีฮอด อ่า อิหยังนี่ เขาเอิ้นว่าอิหยังนี่ มีฮอด อั่น อิหยังนี่ สิว่าหมูก็บ่แม่น สิว่าหนูก็บ่แม่นพี่น้อง ก็สิมีหลายแนวอยู่ดอก สาวบัวก็บ่รู้เนาะพี่น้อง นี่มีแบ้ มีแบ้น้อยพี่น้อง มีแบ้ มีกระต่าย มีเต่า มีงูพี่น้องเนาะ รังทางพู้น พู้นรังน้อยน้อยตัวนั้นเนาะ ก็สิเป็นงู แต่ว่าบ่รู้ว่างูสายพันธุ์ใดเนาะพี่น้อง นี่ล่ะก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศเนาะ สาวบัวก็บ่ค่อยมีโอกาสได้ไป ไปหั้นมานี่ปานใดเนาะพี่น้อง เนื่องด้วยว่าทำงานเนาะพี่น้อง เลิกการเลิกงานแล้วก็สิขี้คร้านนั่นล่ะพี่น้องเนาะ เมื่อยจากการทำการทำงานแล้วเราก็อยากกลับไปพักผ่อนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือทีมงานอ้วนอัวเราล่ะ เพิ่นว่า พาย่างเลาะแหน่ เพราะว่ามันก็เป็นทางผ่านทุกมื้อล่ะพี่น้องเนาะ ผ่านทุกมื้อ แต่ว่าสิย่างทุกมื้อหลายก็
ไม่มารับซ้ำนะคะถ้าได้ไปแล้วนะคะไม่รับซ้ำนะคะ
บ่ได้เนาะพี่น้องเนื่องด้วยว่า อั่น
ขออนุญาตไม่แจกคนซ้ำนะคะ
<laughs> เศรษฐกิจบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเนาะ เงินในกระเป๋านี่ล่ะมันบ่เอื้ออำนวยเนาะ
ขออนุญาตไม่แจกคนซ้ำนะหนึ่งใบต่อห้นึ่งครั้งนะคะหนึ่งใบต่อหนึ่งครั้งนะคะ
พู นพี่น้องเนาะสุดแสงหูแสงตา จั่งแม่นสะออนหลายนี่ มีฮอดร้านก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวพี่น้องพู้น
มาเลยค่ะ
เดี๋ยวสิมาชิมเบิ่งอยู่ดอกจักมื้อจัก
ใช่ค่ะกดถูกใจ
หว่างใดเนาะพี่น้อง
แล้วกดแชร์ค่ะ
นี่ล่ะ เป็นตาสะออนอยู่เดะพี่น้องเห็นแนวกินหลายหลายเนาะ
ได้เลยเรียบร้อยค่ะใครที่ได้รับไปแล้วไม่ต้องรับซ้ำนะคะ
บ่รู้ว่าสิกินหยังเรื่องของเรื่องที่ว่าบ่รู้ว่าสิกินหยังนี่คือส่องเบิ่งเงินในกระเป๋าแล้วมันบ่เอื้อพี่น้องพี่น้อง
ให้ ให้เพื่อนนะคะ รับได้เลยค่ะ
ทีมงานอ้วนอัวเรานำหน้าดิ่งดิ่งเลยเนาะ
อีเวนต์ไทยแลนด์คุณพี่คะ
เลาะเบิ่งเรื่อยเรื่อยพี่น้อง เลาะไปเลาะไปเนาะ
อีเวนต์
จนกว่าสิพ้อจุดหมายที่เราถูกตาต้องใจพู้นล่ะ เราจั่งค่อยสิ สิซื้อเนาะพี่น้อง เพราะว่า นี่ล่ะคือจั่งว่าแหละพี่น้อง ซื้อหลายก็บ่ได้เนาะ กินข้าวอิ่มมาแล้วเรื่องของเรื่องเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยากพามาย่างเบิ่งเนาะ เพราะว่าให้ทีมงานอ้วนอัวเพิ่นได้ อั่น สูดอากาศเนาะ เพิ่นได้มาเปิดหูเปิดตา คนก็หลายหลายพี่น้อง หลายเอาแท้เอาว่าเนาะ โดนโดนมันสิมีงานแบบนี้เนาะ สาวบัวมาอยู่นี่
ได้เลยค่ะ
เข้าปีที่สี่เนาะพี่น้อง
ก็เปิดโพสต์ที่แชร์ให้หนู
เพิ่งสิเห็นเพิ่นจัด หรือ หรือว่าเจ้าของบ่ทันได้มาทางนี้ก็บ่รู้นะ แต่ว่ามาอยู่นี่สี่ปีเนาะก็เพิ่งสิเห็นเพิ่นจัดปีนี้เนาะ
อันนี้ใช้เป็นส่วนลดได้ทุกร้าน โอเคเรียบร้อยค่ะ
ก็ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นเนาะ โดนโดนได้ออกมาเที่ยวงานแบบนี้ ขนาดงานส่ำนี้เนาะ ก็ยัง ยังใช้คำว่าตื่นเต้น ทั้งทั้งที่จริงแล้วงานแบบนี้มันก็เป็นงานที่แบบว่า
โอเคค่ะรับได้เลยขอบคุณค่ะ
เหมือนตลาดนัดทั่วไปเนาะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าบ่ค่อย บ่ค่อยได้มีโอกาสไปย่างเลาะหั้นเลาะนี่พี่น้อง
บ่อยากบ่
ขนาดสาวบัวทำงานอยู่ในห้างเนาะ เลิกงานแล้วก็บ่เคยสิย่างเลาะห้างเลาะหยังอย่างที่เคยเว้าเนาะ สาวบัวบ่เป็น บ่แม่นสายช็อปพี่น้อง คือเป็นสายงานเนาะ เฮ็ดงานแล้วแล้วก็คือกลับห้องนอน
ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ
เนาะเป็นคนบ่มักเที่ยวเป็นคนบ่มักนั่นปานใดดอกพี่น้อง
สำหรับรอบนี้ค่ะคูปองของเราก็หมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาแจกรอบใหม่ค่ะในรอบเวลาสองทุ่มนะคะสำหรับท่านไหนที่ได้คูปองไปแล้วใช้เป็นส่วนลดในงานได้เลยค่ะ
นี่ล่ะก็สิย่างเบิ่งพอเป็นอาหารหูอาหารตาพี่น้องเนาะพอได้ มีสีสัน ไป <laughs> ในแต่ละมื้อในแต่ละวันพี่น้อง
และนอกจากนี้นะคะต้องบอกเลยว่านอกจากอาหารอร่อยๆแล้วครีมเซรามิกครีมไฮโดรเจล
นี่ล่ะพาเด็กเด็กน้อยมาย่างเนาะมาย่างเลาะเบิ่งเลาะชม สะออนแต่ของกินของใช้หลายคักอีหลีพี่น้อง
รองเท้าแล้วก็ในส่วนของ
เนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นซุ้มเป็นซุ้ม
พลาสติกครีมเซรามิก
เป็นซุ้ม เป็นซุ้มเนาะ
ครีมไฮโดรเจล
อ่า โซนอาหาร โซนเสื้อผ้า โซน
พลาสติกครีมเซรามิก
อ่าของประดับหรือว่าของตกแต่งมีครบทุกอย่างคือว่าเนาะพี่น้อง เป็นตาออนซอนคักอยู่ดอกพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็สำหรับในมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นการพาพี่พาน้องมาย่างเลาะชมพี่น้อง บ่มีสาระอิหยังดอกเนาะ คลายเครียดพี่น้อง ผ่อนคลายเนาะ พาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งเลาะชมตลาดย้อนยุคพี่น้องเนาะ ก็สำหรับในคลิปนี้เนาะ สาวบัวก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายเนาะ ก็สิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจั่งมาพบมาพ้อกันในโอกาสต่อต่อไปเนาะ จั่งใดสาวบัวก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุน ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ ติชมกันได้เด้อพี่น้อง หรือว่าผิดพลาดประการใดสาวบัวก็กราบขอโทษขออภัยไว้ ณ บ่อนนี้เนาะ อ่า วิดีโอที่สร้างขึ้นมาก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเนาะ เพื่อให้พี่ให้น้องเราได้ผ่อนคลายหรือว่าคลายเครียดเท่านั้นเองเนาะ ก็สำหรับในคลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่าง ลาพี่ลาน้องไปแต่ส่ำนี้เนาะ สบายดี
นี่มาจากหอมยี่สิบบาทจ้า คนยังมากินได้เลยนะ